โปรแกรมจิตเรียกเงินยามเช้า พูดทุกเช้าเมื่อตื่นนอน ทำต่อเนื่องทุกวันเห็นผล ทุกวันฉันออมเงินก่อนจ่ายออกไปเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทาง ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว โอกาสที่สร้างรายได้ของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านความร่ำรวย ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน ฉันทำเงินได้ทุกวัน การเงินของฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันใช้เงินออกไปด้วยความสำนึกรู้คุณ เงินทำให้ชีวิตของฉันสะดวกสบายทุกๆสถานที่ที่ฉันไป เงินทำให้ฉันได้ใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกับผู้คนและขยายธุรกิจของฉันให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินมากมายที่ทำให้ฉันได้ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทาง ทุกสกุล ฉันชื่นชมคนรวย และฉันก็เป็นคนรวยเช่นเดียวกัน ฉันมีโอกาสได้รับช่องทางรายได้ทางการเงินทุกวัน ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณเงินทุกบาทที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับช่องทางรายได้มากมาย ทุกช่องทาง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองเข้ามาหาฉัน ทุกๆวันอย่างรวดเร็ว ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันออมเงินก่อนจ่ายออกไปเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ฉันทำเงินได้ในทุกๆวัน การเงินของฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสที่ดีที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีสุขภาพที่ดีขึ้นตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ยิ่งฉันโฟกัส เงินยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรักเงิน ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงิน ฉันใส่ใจและศรัทธาในเงินของฉัน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท เงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ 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 ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินจำนวนมากมายมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตของฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในการหาเงินทุกๆวัน เงินหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันมากมาย สร้างโอกาสทางด้านการเงินได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ทำให้ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เงินนำพาให้ชีวิตของฉันมีความสุข สนุกสนานกับการใช้ชีวิต ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันมีความอุดมสมบูรณ์ เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของฉัน ฉันโชคดีที่มีเงินมากมาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท และฉันใช้เงินด้วยความสำนึกรู้คุณ เงินสร้างเงินให้กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเงินที่ทำให้ฉันได้ไปท่องเที่ยวในที่ที่ฉันอยากไป เงินทุกบาททำให้ฉันได้แบ่งปันเพื่อบริจาคและทำบุญช่วยเหลือผู้คนมากมาย เงินทุกบาททำให้ฉันได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างยอดเยี่ยมที่สุด เงินทุกบาททำให้ฉันได้ทานอาหารที่มีประโยชน์และอร่อย ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ใช้แสงสว่างจากไฟฟ้า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ได้จากการทำงานของฉันทุกวัน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณเงินที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีมากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน เงินจำนวนมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันมีที่พักอาศัยที่สะอาดและปลอดภัย ธุรกิจการงานของฉันสร้างผลกำไรมากมายมหาศาล ขอบคุณทุกโอกาสที่สร้างเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้ มีไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณเงินจำนวนมากที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีมากยิ่งขึ้น และฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลเข้าสู่บัญชีธนาคารของฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกช่องทางรายได้ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่ทำเงินอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนและจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ทุกวันฉันออมเงินก่อนจ่ายออกไปเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทาง ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว โอกาสที่สร้างรายได้ของฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านความร่ำรวย ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน ฉันทำเงินได้ทุกวัน การเงินของฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันใช้เงินออกไปด้วยความสำนึกรู้คุณ เงินหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันมากมาย สร้างโอกาสทางด้านการเงินได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ทำให้ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เงินนำพาให้ชีวิตของฉันมีความสุข สนุกสนานกับการใช้ชีวิต ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันมีความอุดมสมบูรณ์ เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของฉัน ฉันโชคดีที่มีเงินมากมาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท และฉันใช้เงินด้วยความสำนึกรู้คุณ เงินสร้างเงินให้กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเงินที่ทำให้ฉันได้ไปท่องเที่ยวในที่ที่ฉันอยากไป เงินทุกบาททำให้ฉันได้แบ่งปันเพื่อบริจาคและทำบุญช่วยเหลือผู้คนมากมาย เงินทุกบาททำให้ฉันได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างยอดเยี่ยมที่สุด เงินทุกบาททำให้ฉันได้ทานอาหารที่มีประโยชน์และอร่อย ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ใช้แสงสว่างจากไฟฟ้า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ได้จากการทำงานของฉันทุกวัน ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณเงินที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีมากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน เงินจำนวนมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันมีที่พักอาศัยที่สะอาดและปลอดภัย เงินทำให้ชีวิตของฉันสะดวกสบายทุกๆสถานที่ที่ฉันไป เงินทำให้ฉันได้ใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกับผู้คนและขยายธุรกิจของฉันให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินมากมายที่ทำให้ฉันได้ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทาง ทุกสกุล ฉันชื่นชมคนรวย และฉันก็เป็นคนรวยเช่นเดียวกัน ฉันมีโอกาสได้รับช่องทางรายได้ทางการเงินทุกวัน ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณเงินทุกบาทที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับช่องทางรายได้มากมาย ทุกช่องทาง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความร่ำรวย เงินทองเข้ามาหาฉัน ทุกๆวันอย่างรวดเร็ว ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันออมเงินก่อนจ่ายออกไปเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ฉันทำเงินได้ในทุกๆวัน การเงินของฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสที่ดีที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีสุขภาพที่ดีขึ้นตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ยิ่งฉันโฟกัส เงินยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรักเงิน ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงิน ฉันใส่ใจและศรัทธาในเงินของฉัน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท เงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ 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 ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เงินจำนวนมากมายมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตของฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในการหาเงินทุกๆวัน ธุรกิจการงานของฉันสร้างผลกำไรมากมายมหาศาล ขอบคุณทุกโอกาสที่สร้างเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้ มีไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณเงินจำนวนมากที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีมากยิ่งขึ้น และฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลเข้าสู่บัญชีธนาคารของฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกช่องทางรายได้ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่ทำเงินอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนและจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ